วันนี้โบมาชวนทำฟักทองอบเนื้อฉ่ำๆแบบที่ร้านสลัดเขาทำกัน เอาไว้ทานกับสลัดน้ำพริก หรือจะทานเปล่าๆก็อร่อย วันนี้โบจะใช้เป็นฟักทองไทยนะ ปริมาณก็ตามที่เราจะทานได้เลย เราก็เอาไส้ข้างในออก ส่วนเปลือกเนี่ยจะเอาไว้หรือไม่เอาไว้ก็ได้นะ หั่นเป็นชิ้นๆพอดีคำ เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาไปล้างอีกรอบนึงนะ เพราะว่าอันนี้เราใช้เปลือกด้วยก็ต้องไปล้างเปลือกให้สะอาดนะคะ โบจะใส่น้ำมันลงไป 1 ช้อนนะ เพื่อให้ผิวของเขาเนี่ยฉ่ำแล้วก็ไม่แห้งกระด้าง แล้วก็ใส่เกลือนิดหน่อย วันนี้โบใช้เป็นดอกเกลือ แล้วเราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันให้น้ำมันเนี่ยเคลือบผิวของฟักทองให้ทั่วเลย เสร็จแล้วเราจะเอาเข้าหม้อทอดไร้น้ำมันไฟ 165 องศาประมาณ 20-25 นาที ระหว่างที่เราอบเนี่ยก็อย่าลืมเอามากลับด้านสักรอบ2รอบนะ ผิวของเขาจะได้สวยเสมอกันดี ถ้าใครมีงาขาวนะ ก็สามารถโรยแล้วก็เอาไปอบพร้อมกันได้เลยนะ จะทำให้น่ากินมากๆเลย ฟักทองอบของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เนื้อฉ่ำน่าทานมาก ฟักทองเขาจะมีความหวานอยู่ในตัวนะ กินเล่นๆแบบนี้ก็อร่อยแล้วนะ หรือจะเอาไปทานกับสลัดก็ได้ ลองทำกันดูนะ